วันนี้เอิญจะพามาบุกภัตตาคารอาหารจีนระดับตำนานเลยว่าที่นี่คือสวรรค์ของคนรักซอสไข่ปูสุดๆ
บอก
วันนี้เอิญอยู่ที่ร้าน
สุด
Royal Kitchen ร้านจะอยู่ในโรงแรมนิโก้เลยบรรยากาศในร้านดูอบอุ่นสุดๆเหมาะแก่การพาครอบครัวมาทานอาหารมากเมนูที่นี่คือมีให้เลือกแบบหลากหลายเลยมาสะดุดตากับเมนูซอสไข่ปูอีกอันคือจึ้งจริงมีเสี่ยวหลงเปายักษ์ด้วยอาหารไปแล้วรอไม่นานเพราะพนักงานบริการไวมากกันที่ตัวแรกเลยเสี่ยวหลงเปายักษ์ไข่ปูซุปทะลักพร้อมกับหลอดดูดน้ำซุปน้ำซุปด้านในก็คือมีความหอมหวานกำลังดีเลยถึงไส้แน่นๆ
บรรยากาศ เหมาะ แล้ว เปิด แล้ว สั่งอาหาร มา เสี่ยว มา น้ำ เข้า
ด้านในแป้งบางกำลังพอดีได้เลยว่าซดเพลินมากกันที่ราดหน้าไข่ปูตำรับเราคู่กับซอสไข่ปูแบบเข้มข้นเมนูนี้เขาจะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศจีนบางๆด้วยนะ
บอก ไปต่อ เสิร์ฟ เม
ได้เลยว่าพรีเมียมสุดต่อกันที่เส้นหมี่ไข่ปูฮ่องเต้ราดซอสไข่ปูมาให้แบบฉ่ำๆเหนียวนุ่มดูดซึมน้ำซอสได้ดีมากเข้าไปแล้วได้รสชาติเข้มข้นทุกคำเลยต่อกันที่เมนูที่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดข้าวราดไข่ปูจักรพรรดิซอสไข่ปูเข้มข้นราดบนข้าวสวยร้อนๆเนื้อปูทั้งซอสไข่ปูคือได้มาแบบฉ่ำๆเลย
บอก ไป เต้ ว่าเส้น ทาน ไป ทั้งเนื้อ ซอสไข่ปูฉ่ำๆให้เนื้อมาแบบจุกๆเลยว่าใครเป็นสายทานปูห้ามพลาดเลยนี่คือสวรรค์ของคนรักปูชัดๆ
ที่นี่ ไม่อยากพลาดมื้อพิเศษแบบนี้นำปักหมุดมา
แนะ
Royal Kitchen ด่วนเลย